ศึกแดนกลางชี้ชะตา ทำไมบทบาทของแม็กอลิสเตอร์คือกุญแจสำคัญในเกมลิเวอร์พูล versus ManCity แม้เกมบิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะถูกพูดถึงในหลายมิติ แต่หนึ่งในจุดตัดสินสำคัญที่ถูกมองข้ามไม่ได้คือ การต่อสู้ในแดนกลาง และชื่อของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คือหัวใจของเรื่องนี้ จากมุมมองฝั่งแมนซิตี้ เกมนี้ถูกนิยามว่าเป็นการเจอกันของ สอง ทีมที่มีตำหนิ โดยเฉพาะในแผงมิดฟิลด์ซึ่งยังขาดความสม่ำเสมอตลอดฤดูกาล และนั่นทำให้บทบาทของแม็กอลิสเตอร์ยิ่งเด่นชัดขึ้นเป็นพิเศษ แม็กกากับภารกิจคุมจังหวะเกม แม็กอลิสเตอร์ถูกใช้งานในบทบาทที่ต้องเชื่อมเกม รับรุก และคุมจังหวะท่ามกลางแดนกลางที่ยังไม่ลงตัวเต็มร้อยของลิเวอร์พูล การเจอกับซิตี้ที่มิดฟิลด์เองก็ถูกมองว่าต่ำกว่าความมาตรฐานเดิม เปิดโอกาสให้แม็กกาแสดงอิทธิพลกับเกมมากกว่าปกติ หากเขาสามารถ เอาชนะการเพรสซิ่ง คุมจังหวะบอลแรกและบอลสอง ลดความผิดพลาดในพื้นที่อันตราย ลิเวอร์พูลจะมีโอกาสเปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุกได้รวดเร็ว และดึงซิตี้ออกจากทรงถนัดของตัวเอง แดนกลางที่ยังไม่สมบูรณ์เท่ากับโอกาสของแม็กกา ฝั่งแมนซิตี้เองก็ยอมรับว่ามิดฟิลด์ชุดปัจจุบันยังต่ำกว่าความคาดหวังเมื่อเทียบกับมาตรฐานยุคพีค ภาพนี้ทำให้แม็กอลิสเตอร์ไม่ได้แค่ผู้เล่นประกอบเกม แต่กลายเป็นตัวแปรที่สามารถชี้ขาดโมเมนตัมของทั้งแมตช์ ในเกมระดับนี้แค่จังหวะเดียวของการอ่านเกม การตัดสินใจหรือการผ่านบอลอาจเปลี่ยนทิศทาง เก้าสิบ นาทีได้ทั้งหมด สรุป แม้สปอตไลท์จะส่องไปที่กองหน้าและสกอร์ แต่ในความเป็นจริงศึกนี้อาจถูกตัดสินที่เท้าของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ หากเขาคุมแดนกลางได้ลิเวอร์พูลก็มีสิทธิ์ควบคุมเกม และบังคับให้แมนซิตี้เล่นในสิ่งที่ไม่ถนัด เกมนี้จึงไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูล versus ManCity แต่คือแม็กกา versus ความเปราะบางของแดนกลางเรือใบสีฟ้า
สนใจสนับสนุนสินค้าช่องได้ตามลิงก์เครื่องโกนขนน้องชายไข่กลูมิ่งเสื้อยืดคอกลม ยืดเปล่า แมสกันฝุ่น K N เก้าสี่ ขอบพระคุณครับ